ภาพนี้คือก็มีภาพคู่เนี่ยระหว่างคุณอ๋อม อรรคพันธ์แล้วก็พี่บีน้ำทิพย์ที่ก็ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน หลายคนก็เลยจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ครับว่าสถานะเป็นอะไรกันแถมก็ยังมีชาวเน็ตจับทั้งสองเนี่ยมาจิ้นกันอีก งานนี้ทางด้านหนุ่มอ๋อมเองก็ได้ออกมาชี้แจงถึงสถานะครับบอกว่าเคลียร์กันไปเลย เป็นได้แค่พี่น้องกัน ส่วนรูปคู่ที่เห็นเป็นข่าวเนี่ยคือแค่บังเอิญเจอกัน และหลังจากที่ข่าวนี้ออกไป ส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกับบีน้ำทิพย์เลยครับ
ต้องบอกว่า ผมบังเอิญไปดำน้ำที่เกาะเต่านะครับแล้วก็บังเอิญไปเจอพี่บีที่นั่นแค่นั้นเองครับคือเป็นที่ที่แบบว่าเราไปประจำอยู่แล้วนะครับที่แบนด์ไดวิ่งก็คือแบบว่า ผมไปบ่อยมากครับ
เรารู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวบ้างไหมคะ
คือรู้ว่าพี่บีรู้จักบ้างแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้เจอกันบ่อยครับ
อย่างภาพคู่เหรอคะมันเป็นแบบ moment ไหนหมายถึง
คือผมว่าไม่มีอะไรครับผมว่ามันก็เป็นภาพที่ปกตินะคือถ่ายรูปกันธรรมดาครับผมก็งงอยู่เหมือนกันครับ ยังไม่ได้คุยเลยครับจริงๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับคือก็บังเอิญไปเจอกันก็เป็นแบบว่าพี่น้องร่วมวงการกันก็เจอกันก็แบบว่าเป็นเพื่อนๆกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHd ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHd นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ